โอ้ยอะไรจริงอยู่
มาแล้วว่ะ
<laughs> สบาย
โหจริง
มันจู is dating
มันโชว์ด้วยวะ
มันโชว์อะ
ไม่ไง โอ้
อยากโลกรู้
ไม่ไง โอ้เอเรียสสวัสดี It's a sweet secret into your ear <laughs> What
ดู เลย
อะไรนะ
เดินผ่านเอเลียสกดคุยกับมัน แม่งบอกเอเลียสกระซิบกระซาบคำหวานผ่านรูหูของคุณ What the fuck
เอ็ม
ASMR เฉย
ASMR เฉย